สวัสดีชาวมายาที่ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ทำการสั่งหูฟังมานะครับ ก็ เนื่องจากตอนนี้เราก็ยังไม่มีสปอนเซอร์ เราก็เลยต้อง นะครับ ซึ่งจากผมก็อยากได้หูฟังอยู่แล้วก็เลยสั่งหูฟังมา โดยรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่านี่เลย Tego วาย เอส สองสองหก นะเป็น headphone ขนาด ฝ่ามือนะครับ ก็ ของจาก Advice นี่ Advice แต่ว่าผมสั่งจากนี่เว็บนี้ก็ถ้า ถ้าใครอยากได้ของชิ้นนี้ก็ไปหาสั่งได้นะ Handy Head Daddy นะครับ Head Daddy นะครับ ก็ชื่อ Tego ว าย เอส สองสองหก นะเป็น headphone นะครับ ตัวนี้จะมีรีโมทคอนโทรลมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา unpack กันก่อน ซึ่ง ก่อนแรกนะครับ เราก็มาดูฟีเจอร์อะไรหลายๆอย่างกันก่อนนะ โอเค อย่างแรกนะครับ เรามาดู รูปทรงนะครับรูปทรงก็เดี๋ยวไปดูด้านในดีกว่า นี่นะครับ ก็จะมีการบอกว่า driver ตัวนี้นะ มีความขนาด สี่สิบ มิลนะครับ สี่สิบมิลลิเมตรนะ เป็น manual tune fitting นะครับ อ่า จูน นะครับ manual tune filter นะ เป็นหูฟังแบบ อ่าเป็น custom มานั่นเองนะครับสำหรับ Tego โดยเฉพาะเลย นะครับ แล้วก็ตัวสายเป็นแบบ tangle free หรือว่า มันไม่พันกันนะครับเนี่ยครับจะเป็นสายแบนๆอย่างนี้นะครับ นี่คือเรียก tangle free นี่เองนะครับ รูปทรงนะครับ ก็เดี๋ยวไปพูดกันตอน unbox เลยแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวเราไป unbox กันเลยดีกว่านะครับ
ครับก็เดี๋ยว
ไปชมกันเลยเรามา unbox กันเลยนะครับ โอเค มาฟึบ สไลด์ ชื่อ นะครับ Tego ก็ถ้า อ่าไม่มีผู้ไม่มีใครส่งของรีวิวก็สามารถมาติดต่อกับพวกเราได้ทาง subscription ด้านล่างนะครับ ก็ถ้าเป็นสปอนเซอร์เราเราก็คงจะดีใจเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ Tego นะครับ โอเคเรามาเปิดกล่องกันเลย ปิดนิดนึงนะครับ โอเค นี่คือหูฟัง Tego ว าย เอส สองสองหก นะครับ เป็นสีฟ้านะ ผมชอบสีฟ้าผมเลยสั่งสีฟ้ามานะครับ feeling แรกจับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวออกจากตัวนี้ก่อน รืบออกไปเลย นะครับ ก็เดี๋ยวฟอยด้วย โอเค นะครับสำหรับหูฟัง Tego นะครับ สองสอง วาย เอส สองสองหก นะครับ feeling แรกจับ มันเป็นงาน ผิวด้านนะครับ แต่ก็ทำงานไม่ได้โอเคนะ ถือว่าสวยเลยแหละ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นฟองน้ำนะครับ เป็นบุหนัง แล้วก็มีการโยงสายนะครับ ซึ่ง การสายอ่าสายมันจะออกมาด้านเดียวนะครับ นี่แล้วก็ชอบ ตรงนี้นี่น้องนับนี่ Control Talk จะเป็นแบบ กดรับสายได้นะครับ เป็นขนาด แบบเดียวนะครับ สายเป็นแบบ tangle free ขยำขยำยังไงก็ไม่พันกัน นอกจากคุณจะมาพันกันอ่ะอันนั้นเนี่ยพันกันแน่ นี่นะครับ อันนี้คือตัวสายมันนี่นะครับ ดีไซน์ใหม่แบบ มันเป็นสายแจ็คงอนะ มันเป็นดีไซน์ใหม่จริงๆนะครับนี่ดูสังเกต ตรงเนี้ยปกติสายตรงเนี้ยมันจะหักง่ายมาก เพราะว่ามันจะเป็นกลมๆนะครับ ซึ่งผมหาแบบเก่ามาให้ไม่ให้หาให้ไม่ดูไม่ได้นะครับ ก็อย่างเงี้ยนี่คือแบบใหม่อะแบบเก่ามันจะเป็นแบบ เนี่ยเดี๋ยวคือรูปดูนะ อันนี้คือแบบเก่า อันนี้คือแบบใหม่นะครับ เนี่ยแบบใหม่มันจะแบบ เนี่ยมันดีไซน์ดีมากอะนะครับ แล้วก็ตัวสายเป็น tangle free อย่างที่บอกไว้ แล้วก็เป็นสายซิลิโคนอย่างดีเลยนะ ถือว่าโอเคเลย ราคาขอไม่บอกนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นพลาสติกนะครับเป็นข้อ สามารถยืดหดได้ไหมอะ ต้องยืดได้ดิ มันต้องยืดได้นะ แต่ว่า มันขอลองดึงก่อน ดึงออกไม่ได้ นี่คือมีประกัน S ไว้ขอลอกออกเลย นะครับ ลอกออกไปเลย หดทิ้งค่าป่ะ นะไว้ตรงนี้ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาวิธีลอกออก แพดนะเป็นแพดฟองน้ำนะครับ นุ่มดีนะครับดูเนี่ยนะครับ นุ่มดี ด้านในจะมีการบุอ่าตัวผ้านะเพื่อซับเสียงนะครับ จากตัวดอกของหูฟังนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้นี่ เพื่อที่จะไม่อ่าเขาเรียกว่า มันจะไม่เขาเรียกไงดีอะ มันจะลดเสียงพวกเสียง ที่ซ่าๆออกมาได้ ปริมาณหนึ่งนะ เพราะมันไม่ได้มันไม่ใช่ฟองน้ำหนาๆ มันเป็นฟองน้ำบางๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ตัวดัดแพดด้านบนก็โอเคนะครับ นิ่มดี เดี๋ยวเรื่องเสียงก็เดี๋ยวขอไปลองฟังแล้วก็เดี๋ยวจะไปลงใน บทความอีกหนึ่งบทความแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นอะไรยังไงครับ ก็สำหรับวันนี้ ผมแล้วก็ทีมงานมายาทีก็จะขอลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ